สวัสดีค่ะแม่มาคอนนี่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่คอนโดศรีเมืองนะคะ อยู่ติดกับสวนศรีเมืองจังหวัดระยองนะคะ เป็นคอนโดห้องริมน้ำนะคะ อยู่ตึกริมน้ำเลยนะคะ คนที่อยู่ใจกลางเมืองจังหวัดระยองจะรู้จักคอนโดนี้เป็นอย่างดีนะคะ เป็นคอนโดที่มีความเจริญขั้นสูงนะคะ ก็คือมีเซเว่น มีสวนสาธารณะ อยู่ใจกลางเมือง มีของกินของใช้เยอะแยะมากมายนะคะ คอนโดริมน้ำนะคะ สะดวกสบายทุกอย่างมีตลาดวัดลุ่มนะคะ ใกล้ๆตลาดวัดลุ่ม ก็เดี๋ยวเราจะพามารีวิวดูห้องขนาด 30 ตารางเมตรนะคะ ห้องนี้ว่ามีรายการ ของแถมโปรโมชั่นอะไรบ้างนะคะ ก็ห้องนี้นะคะเป็น คอนโด แต่งครบนะคะ ชั้น 5 ตึกริมน้ำนะคะของคอนโดศรีเมืองใจกลางเมืองระยองนะคะ ก็จะ เวลาเราเดินทางมาจะมีที่จอดรถให้ มีสระว่ายน้ำให้นะคะ แล้วก็มีเซเว่น มีร้านขายของเยอะแยะมากมาย ออกไป ออกกำลังกายตรงสวนศรีเมืองก็ใกล้นะคะ มีลิฟต์นะคะ กดลิฟต์ขึ้นมานะคะ ชั้น 5 พอกดลิฟต์มาปุ๊บก็เดินตรงเข้ามาสู่ ห้อง 139/82 นะคะ คอนโดศรีเมืองนะคะ ชั้น 5 ตึกริมน้ำนะคะ เพราะว่าที่นี่มีหลายตึกนะคะ ตึกริมน้ำ เปิดเข้ามา ก็จะเห็นพื้นนะคะ พื้นเป็นพื้นกระเบื้องนะคะ ปูให้ใหม่นะคะ แล้วก็มีที่นอนขนาด 5 ฟุตแถมให้นะคะ แล้วก็ตัวที่นอนเป็นที่นอนที่หุ้มพลาสติกอย่างดีนะคะ สะอาดมากนะคะ แล้วก็ถัดไปจะเป็นส่วนของทีวีนะคะ ทีวีก็จะเป็นรุ่นเก่าเดี๋ยวสามารถใช้งานได้ปกตินะคะ แล้วก็มีโต๊ะตั้งกลางนะคะ ก็มีสตูให้นั่งนะคะ 2 ตัว มีตู้เสื้อผ้านะคะ 2 บานให้ 1 ตู้ค่ะ แล้วก็จะมีโซฟานะคะ โซฟาหนังให้ 1 ตัว มีพัดลม 1 เครื่อง มีตู้เย็นนะคะ 5 คิวให้ 1 ตู้ ใช้งานได้ปกตินะคะ พร้อมแอร์ 9,000 BTU อีก 1 เครื่องนะคะ ตรงบริเวณด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็สามารถเปิดออกไปชมวิวแม่น้ำได้เลยนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นตึกริมน้ำ เดี๋ยวแม่บ้านจะเข้ามาทำความสะอาดให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ มีมุ้งลวดเหล็กดัดให้ครบเลยนะคะ ออกไปชมวิวตากผ้าด้านนอกได้เลยนะคะ แถมผ้าม่านให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของห้องน้ำนะคะ ก็ตกแต่งทำให้ใหม่ปูกระเบื้องใหม่นะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะคะ จะเป็นรุ่นเก่าของแม็กนะคะ แต่ว่าสามารถใช้งานได้ตามปกตินะคะ เดี๋ยวให้แม่บ้านมาเก็บเคลียร์ทำความสะอาดให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ วัสดุอุปกรณ์สุขภัณฑ์พื้นต่างๆ สะอาดเรียบร้อยมากนะคะ ตรงนี้ก็เป็นส่วนของรายการโปรโมชั่นที่เราจัดนะคะ ที่ลูกค้าเห็นทุกอย่างภายในห้องนี้ขนาด 30 ตารางเมตรนะคะ คอนโดศรีเมืองชั้น 5 ตึกริมน้ำนะคะ แถมให้ทั้งหมดนะคะ ผ่อนธนาคารเบาๆแค่ประมาณ 2,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าที่เช่าหออยู่หรือว่าเช่าคอนโดศรีเมืองอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีความสนใจอยากจะซื้ออยู่เองนะคะ ซึ่งราคาผ่อนธนาคารตอนนี้เท่ากับ ยอดที่เราผ่อนห้องเช่าห้องอยู่เลยนะคะ ราคาเท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดลูกค้าท่านใดมีความสนใจที่อยากจะเป็นเจ้าของห้องเองนะคะ ยื่นกู้ฟรีดำเนินการยื่นกู้ให้ทุกขั้นตอนนะคะ แล้วก็ผ่อนธนาคารแค่ 2,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ แนะนำเลยนะคะ ห้องนี้ชั้น 5 ตึกริมน้ำนะคะ ค่าส่วนกลาง 400 บาทต่อเดือนนะคะ ไม่แพงค่ะ แล้วก็เป็นคอนโดที่สะอาดมาก ชั้น 5 มีลิฟต์นะคะ ห้อง 139/82 ตึกริมน้ำนะคะ ส่วนกลางสะอาดมากนะคะ แล้วก็อยู่ติดริมถนนเลยนะคะ ห้องจะอยู่ถัดจากลิฟต์ เราออกจากลิฟต์มาช่องนี้นะคะ ห้องจะอยู่ห้องที่ 4 เดินใกล้นิดเดียวนะคะ ก็ถึงห้องเลยสำหรับลูกค้าที่มีความสนใจเช่าคอนโดที่นี่อยู่แล้วนะคะ ลองมาดูห้องนี้ดูเผื่อว่ามีความสนใจอยากจะซื้อ เพราะว่าราคาที่เราผ่อนแบงก์กับราคาที่เราเช่าเนี่ยบางทีผ่อนธนาคารอาจจะถูกกว่าที่เราเช่าอยู่ก็ได้นะคะ เพราะว่าคอนโดห้องนี้ผ่อนธนาคารแค่ 2,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ มีระเบียงด้านหลังให้อยู่ริมน้ำแล้วก็เป็นตึกด้านหน้าติดถนนเลยนะคะ ตึกริมน้ำนะคะดำเนินการยื่นกู้ฟรีทักกันมาได้เลยนะคะ ฝากกดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ทุกช่องทางนะคะ ทาง Facebook ทางเพจทาง YouTube นะคะ แล้วก็มีเว็บไซต์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นตัวคอนเทนต์ไว้ให้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องจำเลยนะคะ เดี๋ยวเรามีข้อมูลแอดไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าสนใจนัดหมายเข้าดูคอนโดได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยววันนี้ให้แม่บ้านเข้าทำความสะอาดให้เลยนะคะ สนใจติดต่อกันเข้ามานะคะ 0895023270 ผ่อนเบาขนาดนี้ 2,000 กว่าบาทต่อเดือน ถูกกว่าเช่าอีกนะคะ สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ